สวัสดีครับผมต้าเพชรบุรีครับคลิปนี้พบกับเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นสองบล็อกแปดเส้นเล็กนะครับแปดเส้นเล็กดูบริเวณนี้นะครับแบบนี้คือยันเล็กแปดเส้นเล็กแบบนี้สวยๆสตาร์ทที่ สองถึงสามหมื่น เดี๋ยวมาดูง่ายๆสไตล์ต้าเพชรบุรีครับหยิบขึ้นมาส่องจี้ไปที่ใบหน้านะครับเราสังเกตใบหู ใบหูทั้งสองข้างมีความตื้นไม่ชัดแบบนี้ปกตินะครับเพราะเป็นบล็อกแม่พิมพ์ที่ปั๊มต่อกันมานะครับใช้แม่พิมพ์รุ่นแรกปั๊มต่อกันมาเกิดความตื้นขึ้นได้นะครับแต่ดวงตาต้องมีความลึกคมเห็นไหม เส้นจมูกเป็นเสี้ยนนะครับเห็นไหมปลายจมูกมีเส้นแตกคมๆหนึ่งเส้นมาที่ริมฝีปากหนึ่งเส้นคมๆนะครับเห็นไหม เม็ดผดบริเวณสังกติ รุ่นนี้เกิดผดพื้นได้นะครับเป็นเรื่องปกติแต่ผดต้องคมคมแบบนี้นะเห็นไหมเม็ดผดบริเวณสังกติพวกนี้ไหปลาร้าพวกนี้ครับตัวหนังสือต้องลึกคมเป็นแท่งแบบนี้นะเห็นไหมตัวหนังสือต้องใหญ่คมเป็นแท่งแบบนี้ สังเกตเส้นรัศมีนะในซอกพื้นขอบ การปั๊มเห็นไหมเป็นเส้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 นสาดลงมานะครับคมและเล็กมาก สังเกตรอบๆเห็นไหมแบบนี้แท้ดูง่ายด้านหน้าต้องเป็นเส้นแบบนี้เห็นไหมเส้นพวกนี้จะต้องมีความคมมากๆต่อไปพลิกด้านหลังสังเกตบริเวณหูเหรียญก่อนเลยรูเจาะต้องปิ้นเป็นธรรมชาติแบบนี้เห็นไหมรูเจาะปิ้นเป็นธรรมชาติ ลักษณะรอยปิ้น ข้างหูทั้งซ้ายและขวานะแบบนี้แท้ทันทีนะครับปิ้นแบบนี้แท้ทันทีและเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับพื้น พื้นรอบๆหูด้านหลัง จะเรียบตึงสังเกตดูครับจะไม่เหมือนบล็อกอื่นๆหรือเหรียญอื่นๆนะเส้นคอหูเหรียญใหญ่ๆเห็นไหม เส้นคาดคอใหญ่ๆดูอักขระยันต์สี่ตัวนี้นะครับเมอะมะอุ ดูเส้นสายการแกะสระเอจะคมมากๆเส้นแตกวิ่งไปชนขอบคมๆเป็นเข็มเลยนะเห็นไหม เส้นแตกตัวเมนี่ครับเห็นไหมทะลุวิ่งทะลุตัวอะมาเลยคมๆเห็นไหมการแกะแม่พิมพ์ เส้นพวกนี้ต้องมีความคมมากๆนะครับและสังเกตตัวนี้ตัวอุ สังเกตบริเวณนี้นะครับหัวนี้ จะมีเส้นแตกเป็นแฉกสองแฉก ด้านล่างมีสองแฉกด้านบนมีสองแฉกคมๆแบบนี้แท้ทันทีนะ แคปไว้ดูนะต้องคมมากๆนะครับเป็นรอยแกะคมๆสองแฉกบริเวณนี้จะมีเส้นสาดเส้นสายฝน คมมากๆนะเป็นเส้นดาวตกเลยนะ แต่พวกเส้นสายฝนพวกนี้จะวิ่งตัดกันเป็นสี่เหลี่ยมพี่เพื่อนสังเกตเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเฉียงๆบริเวณนี้นะครับเห็นไหมสี่เหลี่ยม แคปไว้ดูนะครับส่องไล่มาที่เลขแปดแบบนี้คือแปดเส้นเล็กนี่แยกตรงนี้ก็เรียกเรียกชื่อตรงนี้นะครับ พี่เพื่อนพลิกนะครับพลิกตามผมนะ แล้วดูที่หัวจะเห็นกับเส้นแตกสามแฉกบริเวณนี้นะ จะแตกสามแฉกคมๆแบบนี้เลยพลิกดูมุมเดียวกับผมนะครับนี่แบบนี้แท้ทันทีนะครับอีกหนึ่งจุดขอบเหรียญจุดจ่ายเงินที่สำคัญที่สุดสังเกตขอบเหรียญตัดหยาบนะครับแต่ก็มีตัดฉีกตัดหักขอบขอบเห็นไหมแบบนี้ ขอบตัดพระแท้ แต่สังเกตนะครับสังเกตฟันตัดนี้ให้ดีนะสองฟันตัดนะฟันตัดแรกฟันตัดนี้นะครับพลิกมาด้านหน้าจะตรงกับ เลขแปดนะครับหัวเลขแปดบริเวณนี้นะพลิกมาที่ขอบจะเจอกระล่องจุดจ่ายเงินของฟันตัดลึกๆแบบนี้สึกก็ต้องมีนะสึกก็ต้องมีแบบนี้แท้ทันทีอีกหนึ่งจุด เป็นร่องใหญ่ๆสองเขี้ยวตรงนี้นะ พลิกด้านหน้าตรงกับคำว่าปี บริเวณห่างปอปลานะครับ พลิกมาจะเจอกับร่องสองเขี้ยวใหญ่ๆแล้วก็เป็นแอ่งลงไปนะครับแบบนี้แท้ทันทีนะครับ โอเคครับท่านใดมีวัตถุมงคลหลวงพ่อแดงหรือพระเพชรบุรีหรือพระยอดนิยมทั่วประเทศผมต้าเพชรบุรียินดีรับเช่าให้ราคาสูงนะครับติดต่อมาตามช่องทางที่ผมได้ให้ไว้นะครับส่งรูปมาทางไลน์นะติดต่อทางไลน์นะครับ เอส ไอ ที เอ หนึ่ง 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 ไลน์นี้ไลน์เดียวนะครับต้าเพชรบุรีครับสวัสดีครับ